ไอเราก็ชอบซิ่งซะด้วย จะไปทำบุญวันพระ ไม่ได้ทำบุญ วุ่นวายก่อน
เกิบมาถึงแข้งแว้นรถไปทำบุญไอเราก็ชอบซิ่งซะด้วย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย เรียกว่าวลีว้าวุ่นตอนนี้ฮิตทั้งโลกโซเชียลไปแล้ว ล่าสุดผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอ สภาพตัวเองเลอะเปอะเปื้อนไปด้วยโคลน โดยมีรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ข้างๆ และข้าวของหล่นออกมาเลอะโคลนเต็มไปหมด พร้อมแคปชั่นว่าวันพระนี้ขอไปทำแผลก่อนนะปู่ย่า งานนี้ทำเอาขำกันทั้งโซเชียลเพราะเจ้าตัวรถล้มแต่ไม่ได้บาดเจ็บมากเพราะยังอารมณ์ดีถ่ายคลิปได้อยู่ แม้เลือดจะออกจมูกแต่ความพีคคือพูดวลีฮิตว่าไอเราก็ชอบซิ่งซะด้วย ฝนตกถนนลื่น ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย จะไปทำบุญวันพระไม่ได้ทำบุญวุ่นวายก่อน และแอบเห็นเกิบขึ้นมาจากเท้า มาอยู่บนหน้าแข้งกันเลยทีเดียว ลื่นจริงอะไรจริง
ไอเราก็ชอบซิ่งซะด้วย ฝนตกถนนลื่น ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย จะไปทำบุญวันพระ ไม่ได้ทำบุญ วุ่นวายก่อน ไม่ต้องทำมาแล้ววันนี้